มาแวะตลาดน้อยชุมชนนะคะนี่ พ่อค้าของเราก็คืออีโพฟื้นนั่นเองนะคะนี่ เออ มีอาชีพใหม่แล้วเด้อค่ะ นี่ ไปหามาเนาะทั้งหน่อไม้ต้มก็มีนะคะนี่ทั้งต้ม แล้วก็มีสดด้วยนะคะนี่ มีอะไรอีกนี่ มะม่วงมะม่วงดองมักต้องดอง โอ้โห เอฟ ซี เยอะอยู่นะนี่ นี่ มะยมดองแล้วก็มีอะไรนี่ มากระบกนะคะกระบกนะคะ เอฟ ซี อัลมอนด์อีสานบ้านเฮา กระบกเด้อค่ะ นี่อันนี้ก็เป็นมะยมดองนะคะ โอ้ ครบหมดมาด้วยสามล้อนะคะพ่อฟื้น นี่ สบายสบายเลย ทักทาย เอฟ ซี ไปหรือยังนี่
อืมยัง
แต่ละวัน
ยังไม่ได้ได้ทัก
อ๋อไลฟ์สดขายเลยแม่ สบายสบายนี่แหละข้อยก็ไปหาหน่อไม้เหมือนกันไปส่งออเดอร์มาค่ะ จ้า เส้นใหญ่เส้นเล็ก
เส้นไม่ใหญ่ต้องใช้เส้นเล็ก
นี่ก็คือเชือกเล็กล่ำงัว
เชือกล่ามงัวนะคะ
หัวตลก
<laughs> เอาเลยค่ะ
เส้นละเท่าไหร่นี่ เออตัวนี้
เอ่อเส้นใหญ่ สามห้าเส้นเล็กยี่สิบบาท
ยาวกว่ากัน เอาไปเฮ็ดสายคอมันตัวใหญ่
อ๋อเหรอคะ อ่ะอันนี้ไม่เอานะคะ อ๋อไม่เอาเนาะ
ไม่ใช่คู่ละสี่อันยี่สิบหรอ
เออ อันนี้ก็ ห้าสิบอันนี้สี่สิบ เป็นเก้าสิบบาท
เก้าสิบคน
กระโดงเลย
กระโหลงก็มี
เดี๋ยวไปดูกระโหลงก่อนค่ะ ขาดแล้วเมื่อวาน
กระโหลงนะคะ กระโหลงใหญ่ นี่คือตัวใหญ่
โอ้
จิ๋วค่ะนี่จิ๋ว จิ๋วค่ะนี่จิ๋ว
จิ๋วเนาะนี่เนาะ
นี่คือตัวใหญ่ค่ะนี่ตัวใหญ่ แต่จะมีใหญ่กว่านี้นะคะ
โอ้ดังดีเนาะ อ้าวเขย่าเอาไหมเพาะ
อ้าวเขย่า ไม่เคยเขย่า
เออ
นี่แหละดังดีแล้วค่ะห้าสิบบาทนะคะ
ดังดีนะน่ะ เอาสองหน่วยเลยบ่ เอออันนั้นดัง
ดังอยู่ค่ะเดี๋ยวปกติสิหมดแล้วนะคะเนี่ยแต่ยังดีนะคะยังเหลือไว้อยู่นะคะ
โอ้ขายหมดเลยเหรอครับปกติปาด
ค่ะ
ขายดีเนาะ
ขายดีค่ะ
อันเล็กๆสีสุกหน่อย กระดิ่งติ้งๆนี่ข้างหลังนี่ เอาอันใหญ่ไปสองอัน เออนี่ก็น่ารักเนาะต้องแต่งต้องแต่ง
น่ารักค่ะ ต้องแต่งต้องแต่ง
นี่พ่อเอาตัวเราสะเรานี่บ่
เท่าไหร่กัน
ครับเดี๋ยว อันนี้เหรอคะ อันนี้น่าจะเป็นสามสิบห้าบาท
เอาไปให้อัน บุญมากอันนี้นะเปลี่ยนเอากระดิ่งมาเสื้อเฮอตัวน้อย
ค่ะ สามหน่วยนะคะ ไปแล้วค่ะใส่ถุงแล้วนะคะ
ได้แล้วค่ะ
ค่ะจะเอาไปใส่ถุงให้นะคะ
ค่ะ เอาสีฟ้าฟ้านั่นแหละ
เรือเรือ ค่ะเหลืออยู่แค่นี้ค่ะ
ใบเท่าไหร่คะนี่นะ
ยี่สิบบาทค่ะ
น้อยโพด
โอ้พอได้อยู่ดีกว่าจะแบก
ค่ะ
เอาสีฟ้านั่นถ้าจะเอานะ อันนั้นนะมันเล็กไปเนาะสีเขียวหรือว่าเท่ากันบ่
เท่ากันหมดเลย เลือกเลยค่ะ
เออ
ไปเลยค่ะ
อาจจะเป็นควาย
ไปไปดูควาย ไปไปดูเลี้ยงควาย
อ้าว
โอ้ข้างข้างหน้ากับพ่อข้างหน้า
ข้างหน้าเขย่าให้แล้ว
ข้างหน้ากับพ่อข้างหน้าด้วยค่ะวันนี้
เออเอาสองอันนั่นแหละ เดี๋ยวไปรวมป้าดค่ะส่งหน่อไม้มาเมื่อกี้นี่เนาะมาซื้อแล้วนี่
ว่าโอ้หลายราคา หลายราคาอยู่นะคะ อ่าแปดซอก หนึ่งสองร้อย
โอ้
เอ่อเจ็ดซอกร้อยแปดสิบ
โอ้ค่ะ
หกซอกร้อยหกสิบ ค่ะ
โอ้เข้าท่าแล้วร้านนี้มีครบหมดเลย
อันนี้ ยี่สิบ ยี่สิบสองอันค่ะ
น้องกำลังคิดตังค์นะคะเอฟ
อันนี้
ซี
ห้าสิบ สองอันหนึ่ง้ร้อย
โอ มีครบหมดเลยนะคะร้านค้านี่แม่กวาดยักษ์ใหญ่
แล้วก็อันนี้
โอ้มีตะกร้าด้วยค่ะ
เอาเอาใหญ่
กระหยังนะคะนี่ บ้านแม่ออฟจะเรียกกระหยัง
นี่เอาเล็ก ก็
นี่
อันรวมกันเก้า
อันนี้ก็สุ่มนะคะหาสักปลาโอ้ อันนี้ดัก ดักกุ้งดักปลา
นี่นะคะไม้กวาดมือเสือเยอะแยะเลยนะคะ
ไม่กวาดมือเสืออันนี้ใส่กุ้งนะคะโอ้
นี่นะคะมือเสือนี่
มีครบหมด
นี่นะคะ
มือเสือ
ใคร ใครสนใจก็มาซื้อนะคะมือเสือสวยนะคะนี่
เอาไปหยางหญ้าเนาะ
เอาไปทานอย่างนี้
<laughs>
นะคะ ไม้กวาดมีเยอะแยะเลยค่ะอยู่ร้าน
แกก็เหลาดีขนาดเลยเนาะนี่เนาะ
ร้านอ้อยนายอกาเกษตร
อ่อนซอนอ่อนซอน อ่อนไหมคะขานี่
เออ ไม่อ่อนนะคะ
ไม้อะไรเนาะเพิ่นทำ
แปดศอกมาจากประเทศลาวนะคะนี่ไม่ใช่ของไทยนะคะ
โห
มาจากประเทศลาวด้วยค่ะไม่ใช่ของไทยด้วยค่ะ
มาจากต่างประเทศ
ได้แล้วค่ะ
มีคันให้เรียบร้อยนะคะนู่น
ใช่ค่ะคันก็หนึ่งร้อยนะคะไม่แพง
โอ้คันพอสนใจนะหนึ่งร้อยถูกอยู่นะนี่
ค่ะ ถูกค่ะ
โอ้
อันนี้คือ ตัวนี้ก็
โอ้มี
เจ็ดศอกนะคะร้อยร้อยแปดสิบค่ะ
โอ้เจ็ดสองร้อยแปดสิบ เตาเท่าโลเต่านะคะ
เตาหนึ่งร้อยนะคะเตา
แบบไหนจะทนกว่าการเตานะ
เอ่อจะว่าต้น
เดี๋ยวขอถามแม่ค้าก่อน อันแบบปูนบ่คะทนนะ
นี่นะคะ แบบปูนค่ะ
อันแบบนั้นนะมันพังเร็วบ่คะนั่นนะ
ใช่ค่ะ
เออเอาเอาหนึ่งอันหนึ่งลูก
ค่ะหนึ่งอันนะคะ ค่ะ
เตา
ค่ะเตานะคะ
เวลาแก๊สหมดแล้วก็จะใช้เตานี่แหละ
มันไม่มีคิ้วยังยากเกลียด ยังไม่ได้กินดอกกันกินกินก่อนโลดเขาอ่ะ
เอาดีๆได้ไหมคะเอออย่าเอาแบบไอ้นั่นได้เออโอเคค่ะได้อยู่
สวยไหมคะ ค่ะ
ยกขึ้นรถเลย
ค่ะ
พ่อนิ่ม แล้วแล้วบอก
แล้วแล้ว
อ่าน้องแอน
ค่อยเอาเตาได้นี่
หนึ่งร้อยบาท
เพิ่มเข้าไปอีก เตาร้อยหนึ่ง โอ้ย <laughs> ได้การเลยเนาะคนขายก็ได้
เอาเอา
เปิดฝาท้ายเลย
ไปโจมไป
เอาวางไว้นั่นก่อนค่ะเดี๋ยวให้เพื่อนเอาขึ้นโอ้ย
อันอันนั้นกระสอบมันจะปิวได้นี่
ค่ะเดี๋ยวเก็บเองค่ะ
จ้า
เดี๋ยวเพิ่นกลับมาสิไหม
<laughs> ตะกงตะกร้ามีหมดนะคะป้าครบเซตค่ะเข้ามาร้านนี้นะคะ นะอ้อยนายอนี่แหละตะกร้าก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ มีตะกร้ามีกระติบข้าวมีครบหมดเลย ตะกร้านะคะอันนี้ ข้องลอยนะคะ เอฟ ซี นี่ พ่อนิ่มก็มีอยู่สองอันค่ะที่บ้าน
พูดดีมาก
ค่ะมาอุดหนุนประจำค่ะร้านนี้
มาอุดหนุนร้านอ้อยนายอกาเกษตรนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปคอนเทนต์นะ